เป็นการชุมนุมของกลุ่มการเมืองหนึ่งแหละตรงบริเวณ สะพาน รู้สึกจะเป็น ตรงทำเนียบรัฐบาลใช่ไหมครับมันก็ มีเหตุการณ์ที่เหมือนจะค่อนข้างจะบานปลายพอสมควรมีการใช้แก๊สน้ำตามีการ เข้าประชิดของผู้ชุมนุมที่พยายามจะผ่านเข้าไปบริเวณทำเนียบรัฐบาลให้ได้อะไรเงี้ย เจ้าที่ตำรวจ เขาก็ ใช้ แก๊สน้ำตาเนี่ยแหละออกมา เพื่อควบคุมฝูงชนควบคุมมวลชนตอนนั้นที่ค่อนข้างจะมีอารมณ์แล้วเหมือนกัน มัน ก็ถามว่าเสี่ยงไหมมันก็มี ผมไม่รู้ว่ามันเป็นฝีมือใครแล้วก็ไม่อยากจะไปสรุปมันแต่ว่า มันก็มีพวกระเบิดปิงปองมีอะไรออกมา ด้วยตอนนั้นนอกจากแก๊สน้ำตาแล้ว โดยส่วนตัวแล้วก็ คือแก๊สน้ำตาเนี่ยบางทีเรามองในทีวีมัน เหมือนเป็นควันมันไม่มีอะไรแต่ถ้าอยู่ในตรงนั้นแล้วไม่มีเครื่องป้องกัน หน้ากากป้องกันแก๊สนะเครื่องป้องกันธรรมดาหรือว่าเอาผ้าปิดจมูกนี่คือมันไม่มีทางเอาอยู่แน่นอน คือมันหายใจไม่ออกโดนแล้วหายใจไม่ออก น้ำตาไหลตลอดเวลา คือมันจะทำให้เรามองอะไรไม่ค่อยเห็นนะต้องล้างตา แสบตาหายใจไม่ออก แล้วพอมาอยู่ตรงนั้นที่มันคนเยอะๆแล้ววิ่งไปวิ่งมามันจะดูวุ่นวายมาก แล้วบางคนก็หกล้มบางคนก็แบบ คือเป็นภาพที่น่ากลัวพอสมควร สลับกับเสียงระเบิดปิงปองซึ่งไม่รู้ว่ามาจากไหนเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็เป็นสถานการณ์ที่มันน่ากลัวเหมือนกัน
จันทร์โอชาได้อาศัยอำนาจตามมาตรา 44 ออกคำสั่งหัวหน้าคสช. 14 ข้อมาใช้แทนกฎอัยการศึก แล้วก็มีแนวโน้มจะนำไปใช้แก้ปัญหาอื่นๆนะคะ ก็ทำให้เกิดปฏิกิริยาจากทั้งภายในและภายนอกประเทศค่ะ ขณะที่ทางรัฐบาลและคสช.ก็พยายามย้ำว่าเป็นการใช้อำนาจอย่างสร้างสรรค์ ล่าสุดเชิญทูตและองค์กรต่างประเทศมาทำความเข้าใจกันวันอังคารที่ 7 เมษายนนี้อีกครั้งค่ะ ติดตามรายละเอียดจากคุณดวงทิพย์เยี่ยมพบค่ะ
มาตรา 44 ของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว ปี 2517 กลายเป็นเครื่องมือทางกฎหมายที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และหัวหน้าคสช.นำมาใช้เพื่อแก้ไขปัญหาหลายด้าน ไม่เพียงด้านความมั่นคง ที่ใช้อำนาจตามมาตรา 44 ออกคำสั่งหัวหน้าคสช. 14 ข้อ ในการรักษาความสงบเรียบร้อย แทนกฎอัยการศึก เพื่อลดแรงกดดันจากต่างชาติ รวมทั้งลดผลกระทบด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว
เราคิดว่าสารคดีแบบ มันคืออะไรก็ได้อะเรื่องอะไรก็ได้เรื่องในชีวิตประจำวันเรื่อง อะไรก็ได้แง่มุมของสังคมหรือว่าประเด็นอะไรก็ได้ที่เราอยากจะหยิบขึ้นมานำเสนอ คือตัวคนทำสารคดีเองก็ต้องลงไปคลุกคลีกับมันลงไปค้นหามันแต่ถามว่า มันเป็นเรื่องที่จริงถึงที่สุดไหมคือแบบ มันจำเป็นไหมจะต้องมีเป็นความจริง 100% เราโดยส่วนตัวเราคิดว่ามัน ไม่จำเป็นจะต้องเป็นความจริงที่แบบ ทั้งหมด 100% ยังไงก็แล้วแต่มันก็จะต้องถูกแบบ ปรุงแต่งโดยตัวเราเองโดยคนทำสารคดีเรื่องนั้นๆนะ มันคือการแบบ นำเสนอผ่านทัศนคติมุมมอง ของคนทำสารคดี ซึ่งมันก็ต้องแตกต่างกันไปตามภูมิหลังตามเบ้าหลอมตาม ideology หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ที่คนคนนั้นเขามีอยู่ เพราะฉะนั้น เรา เวลาเรามองสารคดีโดยส่วนตัวเราจะไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องจริง 100% เราจะเชื่อว่ามันก็คืออะไรที่เป็นทัศนคติของคนทำเท่านั้นเองเราไม่สามารถเคลมว่าสารคดี คือความจริงที่เกิดขึ้นจริง 100% ได้ยังไงมันก็ต้องถูกตัดทอนหรือว่า ถูกนำเสนอ ออกมาในรูปแบบตามที่คนทำต้องการนำเสนออยู่ดี การมีสัดส่วนของความเป็นจริงอยู่ในภาพถ่าย มากกว่าภาพถ่ายอื่นๆถึงแม้จะไม่ 100% นะแต่มันก็ถูกเสนอนำเสนอผ่าน มุมมองที่มันจริงมากกว่าภาพถ่ายอื่นๆซึ่งความจริงอ่ะมันมีความสวยงามอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว มันมี impact กับคนที่ดูอ่ะได้ดูอ่ะ เวลาคุณดูละครคุณเห็นคนร้องไห้กับ ในชีวิตจริงคุณเห็นคนร้องไห้ความรู้สึกมันต่างกันอยู่แล้ว มันแทบจะคนละเรื่องอ่ะ มันพาให้คุณรู้สึกตามเขาได้ง่ายมันพาให้คุณรู้สึกกระตุ้นอะไรบางอย่างในตัวคุณ ที่คุณอยากรู้สาเหตุว่าเขาทำไมเขาถึงร้องไห้เขามีเหตุผลอะไรทำไมเขาถึงดีใจทำไมเขาถึงเสียใจ อะไรอย่างเงี้ยมันคือ ผลของสารคดีมันคือผลของความเป็นจริง
โอ้ยอย่าคน
ตอนเช้าเขาจะออกไปทำงานประมาณกี่โมงครับครู
ก็ตี 5ครับ
ตี 5เลยเหรอตี 5นี่คือตื่นหรือตี
ครับ
5คือออก
ตี 5ตี 5ออกก็มีครับตื่นก็มี
ออกเลยครับ
ครับ
อือหือ
อันนี้ก็ เงียบเลย นี่ก็เป็นช่องเนี่ย
อ๋อ เดินเดินข้างในได้ครับเดิน
ได้ครับเดินลุกน้อยได้เดินลุกน้อยหลังก็ได้ มีห้องยาอยู่ มอนนี่คุยมอนได้ไหม
ผมไม่ได้ครับ
เหรอ
ถ้ามอนพูดไทยได้ผมก็คุยได้
พูดไทยได้
อ๋อ
ยายนอนหรือยัง นอนหรือยัง
ยัง
เนี่ยคนที่เขาเคยอยู่มอนมาเนี่ย
สวัสดีครับ
เออสวัสดีค่ะ
เขาเป็น ช่างภาพมาทำสารคดี
อยู่จังหวัดอะไรครับ
จังหวัด ทางแม่สอด
อ๋อเมียวดี
ใช่ค่ะ
เขาเคยทำไอ้เกี่ยวกับเด็กหรืออะไรอยู่ชายแดนทางพม่าไม่สอดมาก่อน
อ๋อ
แต่ตอนนี้เขามาทำสารคดี ถ่าย
เข้ามา
ชีวิตคน อยากดูเข้าไปได้ขออนุญาตก็ดูได้
อ๋อ ครับผมขออนุญาตเข้าไปดูที่นี่นะครับ
เนี่ยเห็นไหมนี่ถ้าเป็นมอน
แล้วของคุณ
โทษทีดูหน่อยอยู่กี่คนไม่รู้แต่ว่ามอนก็จะมีรูปภาพ
รูปภาพนี่เอกราช ตอน
ชื่ออะไรครับคนนี้
ชื่อ
ราชาธิราชนะ
ราชธิราช
ถ่ายให้ป้าไปป้าหนึ่งแผ่นนะเดี๋ยวป้างงไปทำอะไรเดี๋ยวป้าจะยืนยันได้รูปป้า
มีคนมาเคยถ่ายรูปแล้ว
ไม่เคยเป็นครั้งเจ้าแรกกันวันแรกเนี่ย
โอเค
เคยเหรอครับ
โอเค
เคยเห็นไหมป้าดังแล้วเปล่า ใครมาถ่ายครับป้า
นี่พวกนักข่าว ช่องอะไรไม่รู้
เขาก็ถ่ายไปทำอะไรทำข่าว
เข้าทางไปนี่เลยอยู่จังหวัดไหนเวลามาสบายเข้าไปหาหมอ โรงพยาบาลคลินิกไปคลินิกไหนเขาทำ
อ๋ออันนั้นเขามาทำเรื่องสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่นี่คือ หยุดพร้อมกันครับหรือว่า
อันนี้ก็แม่เด็กนี่แม่เด็กสาวๆอยู่ในห้องนี้
จะหยุดหมด นี่เป็น
เป็นครอบครัวเหมือนกันมีลูกอ่อนอยู่บ้าน
เขมรเหมือนกันนะ
เขมร นี่ลูกเขา ใช่ไหมพิทยา
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรชื่อ
China
ชัยนามาจากจังหวัดอะไรครับ
กัมพูชา
เมืองท่องเที่ยว ที่นี่เงินดีกว่า
ทำไม ไม่มีไรนา กับเสือพือ
เมียไม่
ไม่มีแต่แม่ของแม่ยายมีของตัวก็มาหากินเขาครอบครัวกัน แล้วก็
แล้วปกติคือเราช่วงกลับบ้านคือช่วงที่ไม่มีงานอะไรอย่างเงี้ยป่ะครับ
เทศกาล เอ้ยยายเคยเยอะยายกันเคยบุกเคย เวลาอ่านบัตรนั่นโอเคอ่านเด้อ
คอนฟลิกต์มันมีอยู่แล้วเวลาเราลงไปถ่ายรูปอะไรแบบเนี้ย งานที่มันเกี่ยวกับคนน่ะ แน่นอนมันต้องถูกตั้งคำถามถูกตีความจากไม่ว่าจะเป็นชุมชนหรือสังคมหรือแม้ทั้งตัวบุคคลที่เราเข้าไปหาเขาอะเขาต้องอยากรู้อยู่แล้วว่า เฮ้ยคุณถ่ายไปทำอะไรหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ตั้งคำถามกับเราอะพูดง่ายๆหรือว่า ทำไมคุณต้องมาใกล้ขนาดนี้ทำไมคุณต้องมาถ่ายเรา ขนาดนี้รูปออกมาเป็นยังไง มันไม่ถึงกับรุนแรงอะไรส่วนใหญ่ก็จะเป็นตั้งคำถามบางคน ก็มีบ้างที่เราเข้าไปอยู่ใกล้ๆเขาหรือว่าใช้ระยะเวลาตรงนั้นนานเกินไปจน เขาไล่ก็มีบ่นก็มีอาจจะมีแบบพูดลอยๆก็มีคือ กับงานแนวเนี้ยกับงานภาพแบบนี้ภาพสารคดีแบบเนี้ยการถูกตำหนิบ้างหรือว่าการถูก คอมเพลนจากคนที่ เราเข้าไปถ่ายเขาเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติอ่ะคือ มันไม่ใช่ว่าเราไม่สนใจอะไรอย่างนั้นนะคือมันก็ต้อง สุดท้ายแล้วคือมันก็ต้องเป็นความพอใจของเขาถ้าเขาไม่อนุญาต ให้เราเข้าไปถ่ายเราก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของเขาเพียงแต่ว่า เรื่องราวแบบนี้มันไม่รุนแรงเพราะว่ามันเราก็พอจะมีประสบการณ์ในการเข้าหาคนอย่างเงี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างมัน ตลอดเวลาที่เราทำงานอะไรตรงนี้มามันก็สอนเราพอสมควรว่า เฮ้ยคุณต้องเข้าไปยังไงลักษณะไหนแล้ว คุณต้อง เคารพเขาแค่ไหนหรือว่า ทำให้เขารู้สึกว่ามันปลอดภัยนะหรือว่าอะไรเงี้ยคือ กิริยาท่าทางหรือว่าภาษากายของเรามันมีผลกับการทำงานพวกนี้หมดอะ ไอ้เรื่องพวกนี้ก็คือเหมือนอย่างที่เราลงพื้นที่ไปทำเรื่อง เด็กแรงงานลูกที่เป็นแรงงานก่อสร้างเงี้ย ก่อนที่เราจะไปทำเราก็ต้องไปคุยกับเขาก่อนพอสมควรว่าเราขออนุญาตถ่าย แล้วก็จะทำไปเพื่ออะไร เรื่องแบบนี้คือมันไม่ได้ใหม่สำหรับเขาในการมีนักข่าวหรือมีสื่อต่างๆมานำเสนอเพียงแต่ว่า เอาเข้าจริงแล้วเขาไม่ค่อยประทับใจกับวิธีการของนักข่าวหรือว่า สื่อที่เคยลงไปทำงานก่อนหน้าที่เราจะลงไปคือเหมือนเขาก็รู้สึกว่า คุณมาแล้วคุณก็ไปโดยที่แบบ คุณได้งานคุณสำเร็จแล้ว คุณก็มาบังคับให้เด็กเล่นบังคับให้เขาสอนทำท่าที่จะสอนอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนเขารู้สึกว่าคุณไม่ได้จริงใจในการจะตีแผ่เรื่องแบบนี้เพียงแต่ว่าคุณ เข้ามาเพื่อทำงานของคุณแล้วพอคุณได้คอนเทนต์ได้งานที่คุณจะนำเสนอแล้วคุณก็จะออกไปอะไรเงี้ยเขาก็เลย อาจจะต้องนั่งคุยกันนานนิดนึงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็แสดงความจริงใจว่าเราอยากจะ นำเสนอเรื่องที่เราทำอยู่เนี่ยให้มันออกมาในรูปแบบไหนบ้างแล้วก็ ภาพรวมของมันกว้างกว่าที่ทำอยู่แล้วมันอาจจะโซอะไรบางอย่างในสังคมได้จริงจังมากกว่า อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็หลังจากที่ได้พูดคุยเขาก็ยินดี ตัวคุณครูเองเขาก็ยินดีที่จะพาเราไป ทำความรู้จักกับ ครอบครัวของแรงงานอะไรอย่างเงี้ยในพื้นที่ พอดีเดือนหน้าเนี่ยมันจะมีใช่สไลด์โชว์ แล้วเขาว่าให้พี่นุ
ได้เดือนหน้าเดี๋ยวพฤษภา
ช่วยดูเรื่อง พฤษภาแต่ว่า ก็เริ่มเตรียมงานตั้งแต่ตอนเนี้ย หมดเขตส่งวันที่9 Open Submission จริงๆกูว่าของมึงน่าจะได้ลุ้นสุดแล้วแต่ไม่รู้ว่าวิธีมองเขาจะมองแบบ พอมันเป็นเรื่องพี่สุเทพนะ มันมีวิธีมองแบบของเขาอะซึ่ง มันทำให้งาน
คุณส่งอะไรอะ
มันทำให้มุมมองที่โหดอะ
อ่าฮะ
มันทำให้มุมมองที่โหดอะ ไม่สำคัญเท่าเนื้อเรื่องที่ น่าสนใจเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นกูเลยมองว่าของพี่ฟ้าเนี่ยก็มีสิทธิ์
อ๋อ
โอ้
แล้วตกลงไอ้เรื่อง พลังงานอะไรเนี่ยมีมาชุมนุมป่ะที่เขา
10 กว่าคน
นั่นก็โดนบล็อกหมดนะ
วันนี้ไม่มีไหมอ่ะ มันมีเมื่อวานที่ทำเนียบ
มีป่ะไม่มี
10 กว่าคน
มีคนมาชุมนุมก็มีเยอะอยู่
เหรอ
10 กว่าคน
เยอะแล้วในยุคสมัยเนี้ยเกิน5ก็โอเคแล้ว
ตำรวจ 30
และกลุ่มคนเขาเยอะอยู่นะทางกลุ่มนี้เหนียวแน่นนะ ไอ
โอ้ ไม่แต่กลุ่มเนี้ยมันคือแก๊งที่เป็น พวกประยุทธ์อยู่แล้วเขาไม่จับหรอก
ใช่
มันพยายามประนีประนอมที่สุดอะ
ก็หน้าเดิมๆอะ
เพราะ ถ้าจับพวกความนิยมมันเปลี่ยนไง การเมืองอีก เอาเข้าไปเดี๋ยวก็จับออกอากาศไม่ได้ ในสมัยนี้ใช่ไหมในช่วงปัจจุบันนี้เราคิดว่ามันมีปัญหาอยู่แล้วแน่นอน มากหรือน้อยแต่ว่ามันไม่ใช่มีเฉพาะในวงการภาพถ่ายผมว่ามันมีปัญหาในทุกวงการทุกแวดวง ไม่ว่าจะเป็น นักเขียน หรือว่าผู้กำกับหนังแม้กระทั่ง นักกิจกรรมทุกอย่างมันมีข้อจำกัดหมดในการนำเสนอสิ่งเหล่านี้ มันไม่ใช่เฉพาะในช่างภาพหรอกมันแน่นอนในสภาพอะไรแบบนี้ แล้วในบางประเด็นที่เรานำเสนอมัน คือผมไม่คิดว่ามันล่อแหลมถึงขนาดว่า จะต้องมาขัดแย้งทะเลาะกันอะไรเงี้ยผมคิดว่า มันนำเสนอได้แหละในมุมมองของเรานะเพียงแต่ว่า ทางด้านคนที่เขา มีอำนาจผู้มีอำนาจทั้งหลายเขาก็อาจจะมองอีกอย่างหนึ่ง โดยส่วนตัวเรามองว่าโอเคแหละการนำเสนอเรื่องประเด็นทางสารคดีที่เราพูดไปเรื่องสิทธิมนุษยชนหรือว่าประชาธิปไตย มันมีแรงกระเพื่อมทางสังคมพอสมควรแต่ว่าสุดท้ายแล้ว เขาคนมันก็เถียงกันอ่ะก็เถียงกันแลกเปลี่ยนกันซึ่งเราคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ ในสังคมประชาธิปไตยแล้วควรจะมีการโต้เถียงหรือการวิพากษ์วิจารณ์ด้วยซ้ำในเมื่อถ้าเราพูดถึงงานสารคดีแล้วเราต้องเล่าอะไรที่ค่อนข้างจะ มันเกิดขึ้นจริงอ่ะแล้วเราไม่สามารถพูดถึงความจริงที่มันเกิดขึ้นอยู่ได้อย่างตรงไปตรงมา เหมือนคุณเป็นนักเขียนนะแล้วคุณไม่สามารถเขียนถึง ความ บิดเบี้ยวของสังคมหรือระบอบ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันได้เงี้ย แล้วคุณต้องบอกว่าเฮ้ยมัน มีแต่ข้อดีอ่ะ นั่นแหละมันก็เหมือนกันนะเราไม่สามารถถ่ายภาพสารคดี ที่มันออกมาให้เห็นแต่ความรอยยิ้มของผู้คนได้ในเมื่อมันมีคนที่มันร้องไห้อยู่ ในเมื่อมันมีคนที่เขา ต้องได้รับผลกระทบแล้วก็อยู่อย่างหลบๆซ่อนๆแล้วเราไม่สามารถ นำเสนอมันออกมาได้อะ คุณจะไปถ่ายทำไมอ่ะคนที่เขา ยิ้มแล้ว เราไม่รู้ว่ารอยยิ้มนั้นมันมาจากใจเขาหรือเปล่าด้วยซ้ำเขายิ้มเพราะอะไรคือเวลาเราจะไปถ่ายรูปอะไรอ่ะแล้ว จากที่เราเคยสื่อออกไป อย่างอิสระ เราเอารูปไปโพสต์ที่ไหนก็ได้ไปโชว์ที่ไหนก็ได้หรือว่าหยิบมาเล่นเล่าเรื่องหรือว่ามีใครแชร์ต่อออกไป ในโลกออนไลน์มันก็น้อยลงไงเดี๋ยวนี้คือ อย่าว่าแต่ว่า เรื่องของการแชร์มันเป็นเรื่องปลายน้ำแล้วอะคือเราอาจจะยังไม่สามารถเข้าไปถ่ายอะไรอย่างนั้นได้ด้วยซ้ำตอนนี้ ทุกคนก็ระวังตัวไม่อยากตกเป็นที่จับตามอง ของผู้ที่มีอำนาจอะไรอย่างเงี้ย เราเองก็ไปถ่ายมากับ ม็อบทุกสีเหมือนกัน จริงๆตอนนั้นไปแบบลูกทุ่งมากคือประสบการณ์กับแก๊สน้ำตามันไม่ใช่ครั้งแรกหรอกแต่ว่า มันก็เป็นครั้งหนึ่งที่มีการใช้เยอะมากจนแบบ ควันโขมงไปหมดอะไรเงี้ยซึ่ง เราไม่ได้เตรียมตัวไป ถึงขนาดเป็นแบบมีหน้ากากป้องกันแก๊สอะไรก็ธรรมดาเรากะว่าเดี๋ยว พอเวลามีการเขวี้ยงออกมาหรือยิงออกมาเงี้ย พอมันโขมงควันโขมงอยู่ คุอยู่สักพักหนึ่งอ่ะมันก็จะค่อยๆจางเราอาจจะเข้าไปได้ตอนนั้นอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นมันเยอะมากพอเอาเข้าจริงในสถานการณ์จริงมันเยอะมากแล้วเราก็ไม่ได้มีเครื่องป้องกันอะไรเลย มีน้ำเปล่าอยู่ขวดนึงซึ่งก็ใช้ล้างหน้าเอาอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามกั้นหายใจไม่หายใจมันเข้าไป ผลก็คือเละถามว่าได้งานไหมได้รูปไหมมัน คือถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ปกติอะเรามีเครื่องป้องกันเนี้ยได้รูปดีกว่า ถ้าไม่มีอะไรไปป้องกันเลยเราเองก็เป็นเหมือน คนคนหนึ่งที่ต้องคอยวิ่งหนีแก๊สน้ำตาเหมือนกันเพราะไม่งั้นเราก็ไม่สามารถอยู่ หายใจได้ตามปกติอะแน่นอนงานมันก็ไม่ดีมันก็ fail คือมันก็เป็นประสบการณ์ที่ ถ้าคุณจะถ่ายอะไรแบบเนี้ย คุณต้องพร้อมจริงๆทั้งร่างกายทั้งอุปกรณ์ สุดท้ายแล้วคือ มัน หรือว่าถ้าไม่พร้อมแล้วอะก็คุณก็อย่าไปยุ่งดีกว่ามันไม่ใช่ที่ที่แบบ มือสมัครเล่นอะพูดตรงๆว่าไม่ใช่แบบที่ที่แบบเด็กๆจะไปวิ่งเล่นแล้ว คุณถ่ายรูปมา มาอวดโพสต์รูปกันเล่นๆเนี่ยเราคิดว่าถ้าคุณมี agenda คุณมี assignment หรือว่าอะไรเงี้ยก็ค่อยเข้าไปดีกว่าอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งถ้าคุณอยาก ต่อให้คุณเป็นประชาชนทั่วไปที่อยากเข้าไปสังเกตการณ์คุณก็ต้องมีความพร้อม สักนิดหนึ่งในฐานะประชาชนที่คุณเข้าไปตรงนั้นนะ มันค่อนข้างอันตราย
แล้วถ้ามี การชุมนุมแบบนี้อีกแบบว่าสถานการณ์คล้ายๆแบบนี้อีกพี่โตจะไปไทยปะ
มันก็ต้องดูก่อนคือบางที เราไม่ได้ บ้าระห่ำหรือว่า อยากเล่นบทช่างภาพสงครามนะเราไม่ได้มีความฝันจะเป็นช่างภาพสงครามนะ ที่เราเข้าไปถ่ายพวกนี้เพราะว่าเรามองว่ามันเป็นวิธีหนึ่งบนเส้นทางประชาธิปไตยซึ่งน่าจะถูกบันทึกไว้บ้างอะไรเงี้ยแต่ถ้า หลายๆอย่างประวัติศาสตร์มันถูกซ้ำรอยเดิมๆผลิตซ้ำขึ้นแบบเนี้ยการกระทำอะไรต่างๆมันเดินซ้ำรอยเดิมเราก็ไม่รู้ว่าการเอาภาพอะไรแบบเนี้ย ซ้ำๆขึ้นแล้วมันสร้างอะไรให้สังคมหรือเปล่าหรือว่าตัวเราเอง ได้อะไรจากการไปถ่ายแบบนี้ มากน้อยแค่ไหนมันก็ต้องมานั่งตั้งคำถามกันก่อน บริบทของการชุมนุมหรือว่าอะไรเงี้ยมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้แต่ถ้าวิธีการมันยังเป็นอย่างนี้อยู่เราคิดว่ามันก็ สำหรับ คนทำงานแบบเราเรารู้สึกว่ามันก็ ซ้ำซากนะน่าเบื่อแล้วก็ เราไม่อาจจะไม่มีความเป็นมืออาชีพพอที่จะ ไปบันทึกอะไรที่มัน ขัดแย้งกับความรู้สึกตัวเอง